โอ้หนามคมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันหลังฝนตกเช้าใหม่ๆครับ ห่างหายไปหลายมือเลยนะครับ มื้อคืนฝนตกแห้ง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาซองเบิ่งหน่อไม้กะซาหน่อยเด้อครับเด้อบ่รู้ว่าจะมีบ่ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วล่ะครับถ้าว่ามีคนหาก่อนน่าจะได้นะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูการหาหน่อไม้ไผ่ป่านะครับเด้อเพราะว่า เขาย่ำฝนแล้วนะครับ หน้าผมก็เริ่มไถหุดหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปเบิ่งน้ำกัน ผมหาอยู่นี่อำเภอสังคอมนะครับเด้อจังหวัดอุดรธานี ไปเบิ่งครับว่าจะมีบ่ ฝนตกติดกันสามมือแล้วครับ มาเขากอแรกครับ ลอยเหมือนคนเพิ่งหาเมื่อ สองสามมือ ฮึบ ข้างในอีกครับ แหนงหนึ่ง ฮึบ นี่อันนี้ผมบ่ได้หักเอาแต่ปลายนะครับเด้ออันนี้เบิ่งฮอยเก่ามันตัดนะครับหน่อไม้ มันจะมีช่วงที่แข็งอยู่นะครับบ่แม่นว่ายิ่งขุดลงไปบ่แม่นว่ายิ่งอ่อนนะครับเด้อนี่ฮอยเก่ามันตัด มันก็ตัดยาวคือกันนะครับถ้าแบบเราตัดจำเลยนี่มันตัดบ่ขาดนะครับเอาไว้ให้หน่อไม้ แตกตาขึ้นมาใหม่พร้อมนะครับ เสียงรถคนมาแล้วครับ ต้องเฝ้าหาหน่อยจักหน่อย ไผ่ป่าเกิดเองตามธรรมชาตินะครับเด้อ ผู้ใดหาได้ก็ เอาไปเลยนะครับ เอาเบิ่งทางนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ข้างในครับข้างนอกมันก็ อยู่ในอยู่เลิกเอาอย่างแน่จักหน่อยโอ้แข็ง ยับขึ้นจักหน่อย อืมสุด ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ที่สองหนอครับก่อนนี้ ได้แหนงเดียว อือหือ บ่ขาด ขออนุญาตยับขึ้น นี่ ฝนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีทางออก อึ๊บ สองมือออก นี่ โอ้สามหนอ อึ๊บ นี่ อึ๊บ อึ๊บ อือหือ หนึ่งสองที่ทางคุณ อ๋อหนึ่ง อันนี้ผมหาไปขายนะครับเด้อ ผมหาไปขายทุกปีครับ พี่น้องท่านใดที่ติดตามผมแต่ใน YouTube จะรู้นะครับผมหาขายทุกปีนะครับเด้อ เอาเลย ปึ๊บ ถ้าแบบหน่อไม้อันใดที่มัน เพิ่งเกิด มันจะอ่อนมากนะครับมี มีสุดหนึ่งอยู่ครับมันเป็น แบบไผ่แหลงนะมีดมันปาดบ่เข้าหน่อยนึง อื้อหือบ่ขาด ฝากให้เด้อเด้อพี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆครับฝาก กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจแล้วก็แชร์เพจให้ผมเนี่ยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการสู่เวียกสู่งานต่อไปครับพี่น้องครับพุ่นนะ อึ๊บ เบิ่งทางแสงใดปาดพี่น้องนอน งามหลาย สีชมพูอองตอง มีห้อยคนหาอะไรมั้งครับ แต่วันนี้ยังหาบ่ บ่เบิดปานใดเพิ่นฝ่าวมั้งครับ พูด เห็นบ่บ่เข้าเด้อครับเด้อ มั่ง ผมสิปาดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่เข้านะครับ ขนาดนี้ก็บ่เข้าเด้อครับเด้อ นี่มันต้อง มันมีช่วงของการปาดของมันอยู่ครับ นอนหนึ่งครับ เพิ่นหาเพิ่นเอาบ่เบิด สงสัยเพิ่นย้านงู งูออกนะครับเด้อฝนตกใหม่ๆแบบนี้ อึ๊บ นี่ มา ถังเข้าไป ก่อนนี้มีจักหนอผมเดียวเห็นนะ อึ๊บ นี่ครับเดี๋ยวสุดป่านี่เดี๋ยวสิย้ายป่าอื่นครับยังออกออกบ่หลายปานใดครับ อุ่นนอนหนึ่งเพิ่นเอาเบิดแล้ว ทางนั้นก็แม่นเด้เนี่ยเพิ่นเอา มาเหลือไว้ให้นอนหนึ่ง แต่มันเป็นนอใน <laughs> หักเอาเลย อึ๊บ นี่ นอหน่อยหนึ่ง ครึมๆแบบนี้เขามาในป่าน้ำใหม่กับห้อนคือเราครับ อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาได้แหนงหนึ่งนี่ อืม อึ๊บ นี่ บรรยากาศในป่า มีแต่เสียงนกเมืองพี่น้องผมสิพาพี่น้องกันเบิ่งอีหยัง ห้างมิ่มอยู่ทางนั้น มือมารอบก่อนน่ะผมถือตอด <laughs> สองตัว บ่เห็นยางต่ำห้างมันบ่ดี ต้องมีคนเจอดีแล้ว ผมว่ามันมีคนมาเป่าไปแล้ว ว่าสิไป แบบทางสะพานห้วยหลวงจักสิไปฮอดบ่ ฝนสิตกค่ำก่อนบ่ อึ๊บ นี่ พอนอนใหญ่นอนหนึ่ง ปึ๊บ นี่เอากระสะไปก่อนครับ ซ้ำหน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่เกิด ไปเดี๋ยวพาพี่น้อง เลาะข้ามไปทางนั้นครับ สิมีบ่แต่เก่าผมเคยได้อยู่ป่านี่ ไปครับฝนสิตกห่ำตาบ่ พี่น้องท่านใดที่แบบสั่งหน่อไม้เข้ามาเด้อครับเด้อผมบ่ทันได้เปิดรับออเดอร์เด้อครับเด้อเพราะว่า หน่อไม้มันยังบ่เยอะเด้อครับช่วงนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ทุกคนหลายๆครับ ถ้าหน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่ผมเด้อครับเด้อ ผมก็สิเปิดรับออเดอร์เดี๋ยว จะแจ้งให้พี่น้องทราบ อีกเทื่อนึงนะครับมา ลุยน้ำนำกันครับพี่ <laughs> โอ้น้ำไหลแห้ง แน่นอนนี่ อึบ นี่มีสอง ไปครับ ออกป่าทางนั้นมีคนหาแล้ว ว่าสิกินน้ำผัดน้ำผัดเอาไว้อยู่รถมอไซค์ ไปใหญ่ป่าไหม เดี๋ยวไปพุ่นคอยไปเศร้าเมื่อยกัน ย่างสวนกันกับผมพอดีก็เจ้า หามาเพิ่นได้ประมาณ บ่หลายดอกครับเครื่องถุงไผ่พอปันกันกับผม ไปไปรุ่นไปเบิ่งป่าไม้กันสิมีบ่บ่มีกะกลับครับ มาตั้งแต่เที่ยง กว่าๆสิบ่ายโมงอันนี้ บ่ายสามแล้วนะครับ แม่ห่อข้าวโพดมาให้ อึ๊บ นี่อยู่ยากแน่จักหน่อยหม่องนี้ครับ เลยปาดบ่ค่อยได้ อุ่นหลายหนอเลยครับ มาครับมาเบิ่งทางนี้นำกัน ทางเขามา หลายหนอเลย อึ๊บ อือหือ โอ้หนามคมครับ ฮึบ นอนนี่ อึบ สามนออยู่นี่ซึ่งนี่เอาไว้รอบหน้าค่อยมาเอาพุ่นอยู่ข้างในก็มี เต็มอยู่ด้วยครับเนี่ย เอาได้บ่มันสุดแขนไหมครับ ในอยู่ในไรก็สิปาดยากโอ้ ปึ๊บนี่ นอหน่อยนอใหญ่ สลับกันไป กระสะหน่อย คนเริ่มแบบ มาให้มาหน้า อืม สงสัยจะมานอนตื่นไถนาแต่เช้าพรุ่งนี้ <laughs> มีคนหาเลยไหมครับ พอดีละค่ำแล้ว บ่ายสามกว่า เดี๋ยวสิเบิ่งผลงานนะครับเด้อมื้อนี้ได้ ถือว่าได้หลายอยู่เกือบเต็ม ถุงพาย เออโอ้เกือบล่ม ไปทางนี้เหรอผมจอดรถไว้พุ่นพุ่น เดี๋ยวถึงบ้านก่อนเดี๋ยวให้เบิ่งผลงานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต กลับบ้านก่อน ถึงบ้านแล้วครับ ดังไฟต้มหน่อไม้กันครับ โอ้ปวดแอวขนาดโอ้แรงนอนได้บ่น้อ ไปหาหมอแล้วก็ยังบ่ไข้อยู่ ต้มไว้ขายมื้ออื่นเช้า อันนี้ก็ปาดหน่อไม้ต้มอันนี้ผมปาดมาแล้วนี่ ชึบ ปาดต่อบ่ทันแล้ว ปึ๊บ หน่อไม้กระซ่านี่จะหอมมากเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมปาดมากก็ยังแก่อยู่ครับผมเป็นเส้นเต็มเลย ปึ๊บ เพราะว่ามีพี่น้อง หลายคนเพิ่นว่าผมปาดเอาแต่ยอดมัน มันบ่แม่นนะครับเด้อผมปาดเอาแต่ส่วนที่มันกินได้มา นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ซ้ำที่เห็นนี่แหละครับ หลายเติบ โอ้คนกรุบถีบเลย โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ฝากกดติดตามเพจแชร์เพจให้ผมนำในเด้อครับเด้อ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสู่ขุสุคนครับสวัสดีครับ นี่ใบ ใบจาน ปกไว้